ครับสำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ เป็นคลิปที่ผมทำดินปลูกนะครับ ผสมดินเพื่อที่จะปลูกผักสลัดนะครับ ผมจะบอกแบบสรุปเลยแล้วกันก็คือ ดินนะครับที่เราผสมปลูกครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนหรือว่ามีพี่ๆช่องไหนที่เขาทำกันนะครับ ผมจะสรุปทำความเข้าใจ ในตอนนี้เลยนะครับเผื่อพี่ๆท่านไหนที่เคยดูมาบ้างแล้วนะครับ ผมจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆนะครับ หนึ่งเลยนะครับคือโครงสร้างดินนะครับ โครงสร้างดินผมแยกเป็นสี่องค์ประกอบครับ องค์ประกอบแรกก็คือธาตุอาหารนะครับธาตุอาหารเราก็จะใช้ ขี้หมูขี้เป็ดขี้วัวขี้ไก่ขี้ม้าขี้แพะอะไรได้หมดนะครับ รวมถึงปุ๋ยเคมีด้วยนะครับ อันนี้เป็นส่วนประกอบของธาตุอาหารนะครับ ส่วนที่สองนะครับก็คือ การรักษาความชุ่มชื้นของดินนะครับผมก็จะใช้เป็น กาบมะพร้าวครับใยมะพร้าวขุยมะพร้าวต่างๆครับ ส่วนต่อไปครับองค์ประกอบต่อไปก็คือ ความร่วนซุยนะครับ เพื่อเพิ่มโพรงอากาศในดินนะครับ ผมจะเลือกใช้แกลบนะครับ เป็นแกลบดิบ ส่วนต่อไปนะครับก็คือ ดินนะครับ ดินก็ เขาจะมีหน้าที่ครับยึดลำต้นนะครับ แล้วก็ ยึดรากนะครับต่างๆ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับธาตุอาหาร ความชื้น โพรงอากาศ การระบายน้ำแล้วก็ดินนะครับ ซึ่งเป็นตัว ยึดเกาะรากนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ในเรื่องน้ำหมักครับ ใช้ ย่อยสลายนะครับ มีคุณสมบัติที่ย่อยสลายได้ดีนะครับ ก็จะเป็น น้ำหมัก จุลินทรีย์ต่างๆนะครับ จะเป็นจุลินทรีย์จาวปลวก จุลินทรีย์หน่อกล้วย ฮอร์โมนนมสด น้ำหมัก ปลาอะไรพวกนี้นะครับ จุลินทรีย์อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่มีค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือจุลินทรีย์ในมูลสัตว์ของเรานะครับ ถ้าใครไม่มีจุลินทรีย์กลุ่มย่อยสลายที่ผมพูดมานะครับ ไม่มีจาวปลวก ไม่มีหน่อกล้วย ไม่มีน้ำหมักปลา ไม่มีฮอร์โมนนมสด หรือว่าจุลินทรีย์อะไร ที่หาไม่ได้นะครับ จุลินทรีย์ในมูลสัตว์ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เราก็ใช้แค่น้ำเปล่านะครับ แล้วก็รักษาความชื้นเขาให้ได้ครับ จุลินทรีย์ก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ ส่วนผมก็จะ เร่งครับ ขยายจุลินทรีย์ให้มันเยอะขึ้นนะครับ เพื่อช่วยกันย่อยสลาย ผมก็จะใช้เป็นหน่อกล้วยครับ ขั้นตอนต่อไปคือการรักษาความชื้นนะครับ คือถ้าเราหมักดินเนี่ย เราต้องรักษาความชื้นเขาไว้ ให้ ได้สมควรนะครับ สมควรแก่การย่อยสลาย อันนี้พี่ๆก็คงดูมาหลายๆช่องเขาก็คงบอกแล้วครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กำแล้วน้ำไม่ไหลอะไรก็ว่ากันไปนะครับสำหรับพี่ๆที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็ ถ้าจะดูโดยละเอียดนะครับ เดี๋ยว เข้าไปดูในคลิปผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูใน โดยละเอียดนะครับสำหรับพี่ๆที่เข้ามา ผ่านเข้ามานะครับ ก็ขอบคุณครับที่ดูมาถึงช่วงนี้นะครับ แล้วก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับ ช่วยกดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คลิปต่อๆไปของผมนะครับ ไปครับ สวัสดีครับพี่ๆชาวกินโบ Organic นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาลองปลูกผัก อินทรีย์นะครับ แบบดินดูบ้างครับ หลังจากที่เราปลูกแบบน้ำกันมาหลายคลิปแล้วนะครับ ก็เนื่องจากนะครับที่ผมปลูกแบบน้ำก็คือที่บ้านผมครับไม่มีใครอยู่ไม่มีคนดูแล รดน้ำนะครับ ก็เลยไปปลูกแบบน้ำซึ่งตอนแรกผมก็เคยปลูกแบบดินมาก่อนนะครับ ก็ติดปัญหาเรื่องนั้นครับ ไม่มีคนคอยรดน้ำต้นไม้ให้นะครับ ตอนนี้ครับพ่อกับแม่ได้เกษียณมาอยู่แล้ว ผมก็เลยมีคนรดน้ำต้นไม้ครับ ก็เลยจะหันมาลองปลูกแบบดินเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มา บอกวิธีเคล็ดลับนะครับ ในการผสมดินปลูกครับ จริงๆก็ไม่ใช่เคล็ดลับอะไรหรอก ผมก็ดูมาจาก YouTube พี่ๆช่องอื่นๆนั่นแหละ เดี๋ยวลองมาทำในแบบของตัวเองในแบบที่วัตถุดิบที่บ้านผมมีนะครับ ว่า จะปรับใช้อะไรได้บ้างครับ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจในการปลูกครับ ก็จะได้นำไปปรับใช้กับวัตถุดิบที่บ้านเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาลองดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ครับผมเท่าที่ผมศึกษาแล้วก็เรียนรู้จากเพื่อนๆพี่ๆใน YouTube แล้วก็ จากหนังสือหรือว่าอินเทอร์เน็ตต่างๆครับ โครงสร้างของดินนะครับ ก็จะ มีไม่กี่อย่างครับง่ายๆก็คือ อันดับแรกนะครับ ก็คือตัว ที่จะ ยึดเหนี่ยวของรากนะครับ ให้ลำต้นของเราได้ มีที่ยึดเหนี่ยวก็คือดินนะครับ ดินก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างสำคัญครับ แต่ตรงนี้นะครับ ถ้าบ้านใครหาดินไม่ได้ครับ ก็สามารถใช้ดินถุงได้ครับ ส่วนของผมก็ใช้ดินถุงเหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวเราเอามาหมักเพิ่มครับ เพราะว่า ดินในถุงใบไม้เขาก็จะ เป็นอย่างนี้ครับ ยังไม่เปื่อยยังไม่แห้งครับ ยังไม่ได้ย่อยสลายครับ เราต้องมาทำการ หมักเพิ่มนะครับ อ่านี้ในส่วนของ อ่าที่ยึดเหนี่ยวลำต้นหรือว่ารากนะครับ ส่วนใครไม่มีดินจริงๆนะครับ ดินถุงก็หาซื้อไม่ได้ ก็จะใช้เป็นพวก เค้กอ้อยขี้อ้อยได้นะครับ ตัวนั้นก็จะมีแร่ธาตุด้วยนะครับ แต่ต้องนำมาหมักเหมือนกันนะครับ ส่วนที่สองก็คือ ในแง่ของการ ซับน้ำนะครับ นี่ซับน้ำก็จะ เป็นพวกขุยมะพร้าวนะครับ กาบมะพร้าวสับนะครับ แล้วแต่ที่ บ้านเพื่อนๆพี่ๆมีนะครับ จะเลือกใช้แบบไหนครับ ในส่วนของการซับน้ำก็ ผมจะใช้ ขุยมะพร้าวแล้วก็กากมะพร้าวสับด้วยครับ ซึ่งสองตัวนี้ที่บ้านผมพอที่จะหาได้นะครับ ส่วนถ้าไม่มีนะครับ จะใช้เศษ เป็นพวกฟางก็ได้นะครับ ตัวนั้นก็ยังพอใช้ได้นะครับ ส่วนต่อไปครับ มาที่ วัสดุที่ระบายน้ำนะครับ มีตัวซับน้ำแล้วเราก็ต้องระบายน้ำได้ด้วยนะครับ ระบายน้ำผมจะใช้เป็นแกลบดิบนะครับ อันนี้ผม ได้มาจากโรงสีแถวบ้านนะครับ ผมไปขอเขามาฟรีครับ จริงๆจะไปซื้อแล้วครับ แต่เขาไม่ได้คิดเงินก็เลย ไปขอเขามา เขาให้มาก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับแกลบดิบ อันนี้ได้มาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ มีสำรองตรงนั้นอีก ก็อันนี้เป็นส่วนของการระบายน้ำนะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนที่ไม่มีแกลบดิบนะครับ สามารถใช้แกลบดำ แกลบเผา หรือว่าถ้าไม่มีจริงๆนะครับ สามารถใช้เป็นเศษใบไม้ หญ้าแห้งอะไรพวกนี้ได้นะครับ ในส่วนของการระบายน้ำ ส่วนต่อไปนะครับก็คือธาตุอาหารครับ ธาตุอาหารนี่ก็เข้าใจง่ายๆครับ ก็คือปุ๋ยนั่นแหละครับ ผมใช้เป็นขี้วัวนะครับ เป็นขี้วัวเก่า อันนี้เป็นขี้วัวเก่าเราจะเห็น อ่า มันมีการย่อยสลายพอสมควรแล้วนะครับ เราจะเห็นราขาวครับ เห็นครับ ช่วงนี้จะเป็นราขาว ก็คือ อ่า เขาตักเก็บใส่กระสอบไว้นานแล้วนะครับ มันก็ทำการหมัก แล้วก็ย่อยสลายตัวมันเองนะครับ ทำให้เกิด อ่า ธาตุอาหารออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกราขาวที่เป็นฮิวมัสนะครับ เป็นขี้จุลินทรีย์อะไรพวกนี้ครับ ก็เป็นประโยชน์ต่อพืชครับ ส่วนขี้วัวใหม่ครับ อ่า อันนั้นยังใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้ามันใหม่มากมันจะร้อนนะครับ แต่ก็ถ้าใครหาไม่ได้ก็สามารถใช้ได้นะครับ จะเป็นขี้ไก่ ขี้หมู ขี้เป็ด ขี้แพะ อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ในส่วนของธาตุอาหารนะครับ ครับหลังจากที่ผมบอกวัตถุดิบในการผสมดินแล้วนะครับ เรามาดูสัดส่วนในการใช้กันบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นขี้วัวนะครับ ขี้วัวนี่ผมจะใช้สองส่วนนะครับ ในการเพิ่มสารอาหารให้กับดินของเรานะครับ ผมใช้สองส่วน อันนี้เป็นขี้วัวครับ เป็นขี้วัวเก่านะครับ ที่หมักมาบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นแกลบนะครับ แกลบดิบผมใช้สองส่วนเหมือนกันนะครับ ก็จะเพิ่มช่องอากาศให้ผักสลัดของผมนะครับ ผักสลัดส่วนใหญ่จะ เอ่อ มีรากที่เล็กนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะชอนไชหาอาหารครับ ผมเลยใช้แกลบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เท่ากับขี้วัวนะครับ สองส่วน แล้วก็ขุยมะพร้าวครับ กับมะพร้าวสับนี่ผมจะใช้หนึ่งส่วนครับ ก็คืออย่างละครึ่งส่วนครับ ส่วนใครหาอะไรได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็หนึ่งส่วนนะครับ อันนี้ผมหาได้สองอย่างก็อย่างละครึ่งส่วนเป็นหนึ่งส่วนนะครับ ส่วนดินนะครับ ดินที่ผมใช้ครับเป็นดินถุงนะครับ แบบนี้ครับ ดินถุงละสิบบาทอะไรแบบนี้ครับ ผมก็จะใช้แค่ส่วนน้อยนะครับ ใช้แค่ครึ่งส่วนครับ ในปริมาณที่น้อยครับ เหตุผลที่ผมใช้น้อยก็คือ ผมจะนำดินที่ผมผสมเสร็จทั้งหมดเนี่ยไปขึ้นแปลงปลูกครับ ผมต้องการให้ดินน้ำหนักเบาที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้ ผมก็เลยใช้ดินแค่ครึ่งส่วนครับ เป็นส่วนผสมที่น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ โดยรวมนะครับ ถ้าเราหมักผสมกันเนี่ย ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนครับ ส่วนผสมทั้งหมดครับ ต่อไปก็จะเป็นดินนะครับ เป็นดินทั่วไปนี่แหละครับ ที่มีสารอาหารนะครับ ผมก็เลยใช้ดินที่น้อยครับ ในช่วงแรกต้องใช้นะครับ เพราะว่า เพื่อให้รากสลัดได้ยึดเกาะนะครับ ให้ลำต้นได้ยึดเกาะนะครับ ถ้าไม่มีดินก็คือเขาจะ ลำต้นไม่แข็งแรงครับ ส่วนหลักๆก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังครับ แกลบสองส่วนนะครับ ขี้วัวธาตุอาหารนะครับ ขี้เป็ด ขี้หมู ขี้ไก่ แล้วแต่ใครจะมีครับ สองส่วน ดินครึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ ขุยมะพร้าวหรือกากมะพร้าวนะครับ รวมกันให้ได้หนึ่งส่วนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมีในเรื่องของน้ำหมักต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะคลุกเคล้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีช่วงที่ราดน้ำหมักนะครับ ก็จะบอกว่าใช้อะไรบ้างนะครับ โอเคครับ ครับเมื่อผมกลับกองได้หนึ่งรอบนะครับ เป็นรอบแรกนะครับ ก็ส่วนผสมก็จะเข้ากันระดับหนึ่งนะครับ ซึ่ง ยังไม่เข้ากันทั้งหมดนะครับ แต่ขั้นตอนนี้ผมจะ ทำการใส่น้ำนะครับ ซึ่งเป็นน้ำเปล่าก่อนนะครับ เพื่อให้วัสดุ ปลูกของเราครับมีความชื้น แล้วก็กักเก็บความชื้นไว้นะครับ เพื่อที่จะ ลดรากจุลินทรีย์หรือว่าน้ำหมักต่อไปนะครับ โอเค หลังจากทำการรดน้ำนะครับ ทำให้หน้ากองครับมีความชื้นขึ้นมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ กลับครับดึงกลับไปฝั่งนู้นนะครับ เท่ากับว่าหน้ากองเนี่ยจะไปอยู่ด้านล่างครับ เพื่อการรดน้ำครั้งต่อไปจะได้ เผื่อน้ำที่ลงไม่ถึงนะครับ ช่วงล่างกองก็จะกลายเป็นหน้ากองในส่วนนี้นะครับ ซึ่งมีความชื้นอยู่แล้ว เดี๋ยวเราทำการดึงกลับไปนะครับ ไปตั้งกองฝั่งนู้นแทน โอเค ผมก็จะทำการดึงไปดึงมานะครับ แล้วเดี๋ยว รดน้ำ หมักอะไรบ้าง เดี๋ยวว่ากันอีกทีครับ ในส่วนของน้ำหมักนะครับ ผมก็จะใช้น้ำเปล่านะครับ ถ้าใครไม่มีจุลินทรีย์อะไรเลยนะครับ ก็สามารถใช้น้ำเปล่า อย่างเดียวได้นะครับ แล้วก็รักษาความชื้นในกองดินไว้ เพราะว่าจุลินทรีย์ในขี้วัวค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว ส่วนผมจะใส่หน่อกล้วยครับ เข้าไปผสม แล้วแต่ครับ มีมากใส่มาก มีน้อยใส่น้อย ผมก็จะใส่ ตามใจนั่นแหละครับ แค่ไหนก็แค่นั้น แล้วก็ สังเคราะห์แสงครับ ใส่เข้าไป อันนี้หมักได้นานไม่มีกลิ่นเลย นิดหน่อย ตามใจเหมือนกันครับ เราใส่ให้หมดไปเลย หมดเรื่อง อันนี้ไม่ต้องกะเกณฑ์ตายตัวนะครับ มีมากใส่มาก มีน้อยใส่น้อย ส่วนตัวนี้เป็น อี เอ็ม ซึ่งเป็น จุลินทรีย์กลุ่มที่มีประโยชน์นะครับ อันนี้ค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับ สามารถหาซื้อได้ตาม ร้านเกษตรทั่วไปครับ ในเมื่อมันเข้มข้นผมก็จะไม่ใส่เยอะมากนะครับ พอ มันแพงครับ อันนี้มันแพง แปดสิบเก้าสิบบาท ตอนนี้ไม่รู้ถึงร้อยหรือยังก็เลย ประหยัดไว้ ส่วนจุลินทรีย์อย่างอื่นเราสามารถทำเองได้ ส่วนต่อไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์ครับ กากน้ำตาลครับ ใครไม่มีก็ จะน้ำตาลทรายหรืออะไรก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมจะใส่ไว้ มีเยอะใส่เยอะครับ มีน้อยใส่น้อย ตามอัตภาพเพื่อนๆพี่ๆ ส่วน พี่ๆช่องอื่นนะครับ มีบางท่านใช้ รำเป็นส่วนผสมด้วยเพื่อไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์อีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ของผมไม่ได้ใส่รำเพราะว่า ส่วนผสมเนี่ยของผมเนี่ยมีแกลบเยอะแล้วครับ ซึ่งในแกลบก็จะมี ละอองข้าวอะไรต่างๆครับ นั่นเป็นอีกหนึ่ง อาหารของจุลินทรีย์ครับ เมื่อได้แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ ตักรดราดได้เลย โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีรดราดกัน ครับสำหรับขั้นตอนการให้ความชื้นนะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆก็ นำน้ำจุลินทรีย์นะครับลดราดลงไปนะครับ แล้วก็คอยเช็คดูครับ ว่าความชื้นได้ที่หรือยัง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าความชื้นที่เหมาะสมอ่ะจะอยู่ประมาณไหนนะครับสำหรับพี่ๆมือใหม่นะครับ แล้วก็เราก็ลดไปครับ แล้วก็กลับพลิกกลับไปกลับมานะครับ ให้ความชื้นทั่วถึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ นำน้ำไปลด ให้เพื่อนๆพี่ๆดูสำหรับขั้นตอนนี้นะครับ ก็ ลด แรกๆก็ลดไปก่อนได้เลยครับ เพราะว่าแกลบเขาจะไม่ค่อยซึมซับน้ำนะครับ ก็ลดให้ชุ่มๆได้เลย ถ้าผมจะแนะนำเพื่อนๆพี่ๆในขั้นตอนนี้นะครับ ก็คงเป็นเรื่องเดียวนะครับ ควรใส่รองเท้าด้วยนะครับ เพราะว่า แกลบมันทิ่มค่อนข้างเจ็บอยู่ โอเค เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับการผสมดินปลูก เดี๋ยวเรามาเช็คความชื้นกัน ความชื้นที่เหมาะสมนะครับ ก็คือ กำครับ ไม่มีน้ำพุ่งออกมาครับ แล้วก็ยังเป็นก้อนอยู่แบบนี้ แล้วก็ขยี้ออกได้ นะครับ กำ แน่นๆนะครับ น้ำไม่พุ่งออก แบะออกยังเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ตีให้มันแตกได้ ถ้าเกิดกำแล้วน้ำพุ่งออกมาแสดงว่าความชื้นมากเกินไป หรือว่ากำ แล้วแบะออกไม่เป็นก้อน แสดงว่าแห้งเกินไปนะครับ ก็ ปรับสูตรผสมให้ลงตัวให้เหมือนประมาณนี้นะครับ ตามที่ หลายๆคนก็บอกกันนะครับ วิธีเช็คความชื้นครับ ผมก็นำมาใช้ ซึ่งเคยทำแล้วนะครับ มันใช้ได้ครับ อันนี้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นแบบ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปคลิปให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ เรามาสรุปคลิปกันนะครับ ในการผสมดินปลูกนะครับ ก็คือส่วนผสมต่างๆ อย่างที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะครับ ที่ผมบอกก็คือใครหาอะไรได้ครับ ก็ ลองเอามาผสมดูนะครับ ก็มีโครงสร้างของดินต่างๆนะครับ ที่ผมได้ทำการอธิบายไป แล้วก็ คุณสมบัติของน้ำหมักแต่ละชนิดนะครับ ให้เลือกใช้กันตามสบายเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆหาอะไรได้ก็ ก็ใช้ไปนะครับ เพราะว่าจากที่ผมศึกษามานะครับ หลายๆช่องหลายๆครูหลายๆอาจารย์นะครับ ก็จะบอกประมาณนี้นะครับ ผมสรุปด้วยตัวผมเองนะ เข้าใจด้วยตัวผมเองก็คือ โครงสร้างดินแล้วก็ ตัวคุณสมบัติของน้ำหมักนะครับ ก็จะประมาณนี้ เพราะว่าบางคนจะถามนะครับว่าขี้หมูได้ไหม ขี้เป็ดได้ไหม ขี้ไก่ได้ไหม ได้หมดนะครับ อันนั้นเป็นส่วนของ สารอาหารนะครับ อย่างเช่นพวกแกลบได้ไหม หรือว่า อ่าเป็นดินหรือไม่มีดิน ดินเหนียวได้ไหม หรือดินร่วนดินทรายอะไรพวกนี้ก็ ลองปรับใช้ครับ ได้ทุกอย่างแหละครับ เพราะว่าในประเทศเราต้นไม้ขึ้นทุกที่ครับ ไม่มีที่ไหนที่ต้นไม้ไม่ขึ้นนะครับ ก็ผมก็ว่ามันน่าจะปลูกได้นั่นแหละ เราไม่ต้องไป สรรหาตาม คนที่เขาทำแล้วแถวบ้านเราไม่มีเราก็เอาที่เรามีครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องการดูแลรักษาครับ ก็รักษาความชื้นเอาไว้นะครับ ให้เขาไม่ไม่แห้งมากหรือว่าไม่แฉะเกินไปนะครับ สำหรับผมก็จะเอาสแลนคลุมไว้นะครับ เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้นะครับ เร่งการย่อยสลาย แล้วก็ถ้าเกิดว่าฝนตกหนักๆจริงๆเนี่ย ผมจะเอาผ้าใบคลุมอีกทีครับ เพื่อไม่ให้เขาแฉะจนเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวแฉะไปแล้วเขาก็จะเน่านะครับ จะไม่ย่อยสลายครับ ถ้าเกิดแห้งไปก็เหมือนกันครับ เขาจะย่อยสลายช้าครับ ก็ความเข้าใจก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใคร มีเวลานะครับ พลิกกลับกองหรือว่าคอยรดน้ำดูแลความชื้นเขานะครับ เขาก็จะย่อยสลายไวครับ ส่วนระยะเวลาการหมักนะครับ ผมจะหมักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ เพื่อให้ทุกอย่าง ย่อยสลายครับ แล้วก็หมดความร้อนนะครับ ใน หนึ่งถึงสอง วันแรกครับ จะร้อนมากครับ ก็คือจับเข้าไปนี่คือร้อนมือเลย ควันขึ้นเลยครับ พูดง่ายๆ ถ้าเกิดว่ามันร้อนเนี่ย แสดงว่ามันใช้ได้นะครับ มันกำลังจะย่อยสลายนะครับ สำหรับคนที่ใจร้อนนะครับ รีบเอาไปปลูกเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำครับ เพราะว่าผม ผมทดลองมาแล้ว ก็คือเขาจะร้อนครับ แล้วก็ทำให้ผักตายครับ รากเหลืองรากเน่าอะไรก็ว่ากันไป ก็ใช้ระยะเวลานิดนึงครับ ถ้าใครมีเวลาก็หมักไว้เยอะๆเลยนะครับ ก็เวลาที่เราปลูกนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งรอครับ วัตถุของเราให้ย่อยสลายครับ ก็แนะนำให้หมักไว้เยอะๆนะครับ ส่วน ปริมาตร ผมใช้คำว่าปริมาตรนะครับ ในการตวงสัดส่วนต่างๆ ก็คือ ถ้าใครทำน้อยครับ ก็ ใช้น้อยอย่างเช่น ขี้วัวหนึ่งกระสอบ ดินหนึ่งกระสอบ แกลบสองกระสอบอะไรพวกนี้ครับ ก็เป็นกระสอบทั้งหมด ถ้าใครใช้น้อยกว่านั้นก็หนึ่งกำมือ หนึ่งกำมือ หนึ่งกำมือ คือหนึ่งส่วนนะครับ ไม่ใช่หนึ่งกิโล หรือว่า เอ่อ เป็นน้ำหนักนะครับ เป็นปริมาตรนะครับ เป็นตะกร้า เป็นกำมือ เป็นกระสอบอะไรก็นั่นคือสัดส่วนนะครับ แล้วก็เรื่องน้ำหมักครับ อย่างที่บอกไปมีเยอะใส่เยอะ มีน้อยใส่น้อยครับ เพราะว่าจุลินทรีย์ในขี้วัวเขามีอยู่แล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า สักสิบวัน ยี่สิบวัน เดี๋ยวผมจะมาเปิดกองให้ดูครับว่าเขาย่อยสลายไปถึงไหน แล้วก็รูปร่างหน้าตาเขาเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องให้ผมด้วยนะครับ